สวัสดีเพื่อนๆชาว Blade and Soul นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการหาหินนะครับ ที่เอาไว้ใส่อาวุธนั่นเองนะฮะ ว่าหาจากไหนหินเหลี่ยมเพิ่มพลังโจมตีชนิดต่างๆนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ท่าเรือตอนใต้นะครับ ท่าเรือทับใต้นะฮะ จะหาได้ตอนนี้นะ เพื่อนๆต้องผ่านเนื้อเรื่องก่อนนะครับ เพื่อจะมา อ่า สวนสันติภาพนะครับ อ่า ตอนแรกเราเราอาจจะอยู่ตรงนี้นะ เราก็ทำเรื่อยๆนะครับ มันจะได้ประมาณเลเวลสี่สิบกว่าๆนะฮะ ก็จะมาถึงสวนสันติภาพนะครับ อ่า แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ ทำ quest มาสักหน่อยนึง หรือเดินมาเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อ่า พอมาถึงตรงนี้นะครับ มาเขาเรียกกันว่าท่าเรือ ยี่สิบสี่ นะฮะ อ่า เราก็ไปซื้อของนะครับ ตรงนี้ คนนี้เลยนะครับ คังซังจุก โอเค นี่นะฮะ ก็จะขายนะครับ อ่า ใบหมุนแพ็กเกจนะครับ คูปอง นะฮะ เราต้องใช้เหรียญนาริวนะครับ เพื่อนๆอาจจะหาได้จาก quest ประจำวัน หรืออาจจะลงดันนะครับ เป็นอย่างนี้นะฮะ เหล็กของนาริวสีฟ้านะครับ อ่า แล้วก็มาซื้อนะฮะ ซื้ออันนี้ สมมุติว่าซื้อหนึ่งชิ้นจะได้อยู่สองใบนะครับ ในการ ในการ <laughs> ในโอกาสในการหมุนนะครับ อ่า จะได้อยู่สองใบนะฮะ เราก็ไปหมุนตู้นี้นะฮะ จนกว่า เหมือนมีคนหมุนเยอะนะฮะ นี่ไง ได้เลย ดวงดี <laughs> นะฮะ ก็จะได้กล่องแบบนี้มานะครับ ก็จะมีหิน อ่า อยู่หกแบบนะครับ ให้เราใช้นั่นเองนะฮะ เราก็เปิดได้เลยนะครับ เปิดใช้ได้เลยนะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค นะฮะ แต่ละชนิดก็ใช้หินนาเร็วค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ถ้า ถ้าไม่ได้อะไรนะครับ ก็จะได้แผ่นโอกาสหน้านะฮะ เราก็สามารถเอามาซื้อใบหมุนได้อีกนะครับ สิบ ใบโอกาสหน้าก็จะได้ตั๋วหมุนอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆเนาะสำหรับการหาหินมาใส่อาวุธนะครับ จะได้เพิ่ม damage กันเยอะๆเนาะ โอเค ไปแล้วครับ See you again นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม